เขาบอกคู่นี้คู่เอกนี่
คู่ต่อไป มาครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ คู่นี้เป็น แก๊งนางฟ้าจากค่าย CEO นะครับ พี่แว่นน้องนินิวและน้องแคทนะครับปะทะค่ายเตาปูนนะครับ พี่หวันพี่ตูบแล้วก็ป๋าเกียรตินะครับป๋าเกียรติแลกข้ามกับน้องแคทครับป๋าเกียรติเตะหายครับโอ้โหครับยังช่วงต้นเกมอยู่นะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่0-0ครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ คู่ต่อไปเป็นคู่เอกในรายการนะครับค่าย CEO ปะทะค่าย จากระยองนะครับ ปอซับเจริญนะครับ มาครับแต้มแรกในเกมนะเป็นค่าย เตาปูนขึ้นนำเป็นครั้งแรกนะครับ1-0นะครับ1-0เสิร์ฟไปพี่แว่นยังอยู่โยกขึ้นมาห่างครับ โอ้โหครับ ยังอยู่ครับป๋าเกียรติ โอ้โหครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่0-1ครับเสิร์ฟโป่งมา ตัวเปิดป๋าเกียรติ โอ้ติดเกี่ยวน้องนินิวครับพี่แว่นโยกขึ้นมาแต้มแรก โอ้โห โอ้เสียนะครับตรงนี้ครับแต้มแรกในเกมนะครับสำหรับค่าย CEO จากแก๊งนางฟ้านะครับ สวัสดีวิเชียรสุขขาด้วยนะครับแชร์นะครับขอบคุณมากๆนะครับผม เอ้าเสิร์ฟไม่ข้ามครับสำหรับน้องนินิวนะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่1-1เสิร์ฟไป น้องนิวเปิดโยกขึ้นมาน้องแคท โอ้โหครับ ชัดเจนครับลูกนี้ครับตะกร้อลงเยอะนะครับ ตูบสู้สู้สวัสดีพี่พลังช้างอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับหรือพี่ชยานะครับ สนามพัฒนาการ 3-2 ครับเสิร์ฟมา พี่วันเปิดยกขึ้นไปป๋าเกียรติโอ้ เนี่ย เปลี่ยนเสิร์ฟครับ ฝั่งนี้มันค่ายเตาปูนนะครับพี่หวันพี่ตุบและป๋าเกียรตินะครับ ป๋าเกียรติแลกข้ามกับน้องแคทนะครับฝั่งโน้นเป็นค่ายซีโอครับแก๊งนางฟ้านะครับ เอาเสิร์ฟไปพี่แว่นเปิดโยกขึ้นมาน้องแคทเตะหายครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ เอาเสิร์ฟโป่งมาครับโอ้ชัดเจนครับลูกนี้ครับตะกร้อออกเยอะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับตะกร้อเอกมัย Channel นะครับเข้าไปกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไอหัวโอ้ติดโอ้โหไม่อยู่ครับลูกนี้ครับเปลี่ยนเซิร์ฟครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่1-1ครับพี่แว่นเสิร์ฟยอดครับโอ้พี่หวันยังอยู่โยกขึ้นไปป๋าเกียรติ โอ้ครับป๋าเกียรติเตะหายครับลูกนี้ครับ ป๋าเกียรติในวัย60นะครับ แลกข้ามกับน้องแคทนะครับ20ต้นๆนะครับสนามน้องแคทนะครับ เสิร์ฟโป่งไปครับพี่แว่นเปิดโยกขึ้นมาน้องแคทโอ้โหครับ เตะเหมือนผู้ชายเลยครับสำหรับน้องแคทนะครับ ข้ามจากไหนนี่แอด เป็นป๋าเกียรตินะครับแลกข้ามกับน้องแคทนะครับ น้องแคทแก๊งนางฟ้าจากค่ายซีโอยกขึ้นไปป๋าเกียรติ โอ้เตะดีจริงๆนะสำหรับป๋าเกียรตินะครับเนี่ยครับ คนไหนดีเนาะแอด ใช่ใช่ครับสวัสดีธวัชชัยด้วยนะครับวันนี้คนเยอะนะครับวันนี้ครับคู่ต่อไปเป็นคู่เอกนะครับ ค่ายซีโอนะครับปะทะ ค่ายระยองเดินสายนะครับยกขึ้นมาน้องแคทโอ้โหนี่ครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่1-1เสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับพี่แว่นครับ โอ้ขึ้นนำแล้วสนามค่ายซีโอครับแก๊งนางฟ้านะครับเป็น2-1ครับ 2-1เสิร์ฟมา พี่หวันยังอยู่ยกขึ้นไปเอายกเพี้ยนครับลูกนี้ครับป๋าเกียรติประคองห้ามติดเกี่ยวพี่แว่นครับยกขึ้นไปน้องแคทต้องประคองเหมือนกันครับโอ้โหเนี่ยครับขึ้นนำเป็น3-1แล้วนะครับสำหรับ แก๊งนางฟ้านะครับจากค่ายซีโอครับ3-1เสิร์ฟมาป๋าเกียรติเปิดพี่หวันยกขึ้นไปล้นหรือเปล่าครับโอ้ ความยาวได้เปรียบสำหรับ ป๋าเกียรตินะครับ ในวัย60ต้นๆนะครับสำหรับป๋าเกียรติครับ ถือว่ารักษาสภาพร่างกายได้ดีนะครับในวัย60ก็ยัง เตะแลกข้ามกับ ลูกๆหลานๆนะครับถือว่าเป็นลูกๆหลานๆได้เลยนะครับน้องแคทนะครับ ในวัย20กว่าครับเสิร์ฟไปเสิร์ฟตัดยอดไม่ข้ามครับ ใช่ครับผู้หญิงเตะหนักมากครับเตะเหมือนผู้ชายนะครับ เตะดีจริงครับ ยอมรับแอดมินยอมรับเลยครับว่าเตะดีมากครับเปิดครับ พี่ตูบยกขึ้นไปป๋าเกียรติโอ้โหครับ ป๋าเกียรติก็เตะดีเหมือนกันนะสำหรับป๋าเกียรติครับ ยกขึ้นไปน้องแคท นี่เตะเต็มรอบเลยนะครับ ผู้หญิงดิครับใช่ครับฝั่งโน้นเป็นผู้หญิงนะครับสำหรับน้องแคทนะครับฝั่งโน้นครับจากแก๊งนางฟ้านะครับค่ายซีโอครับเสิร์ฟไป3-1เกียรติเปิดพี่หวันยกขึ้นไป โอ้โหครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ1-3ครับ เสิร์ฟไปโอ้ครับเป็น2-3นะเสิร์ฟตัดยอดหน้าซ้ายครับเนี่ยครับ ถือว่าออกลูกเสิร์ฟได้ดีมากนะครับสำหรับ พี่ตูบครับ2-3เสิร์ฟเข้าช่องกลางครับน้องแคทเปิดโอ้ยน้องนิวเปิดครับโอ้ไม่อยู่ครับลูกนี้ครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับ ตอนนี้ สกอร์อยู่ที่3-3ครับ เอา เชียร์ชนะไหมครับชนะครับสำหรับน้องเชียร์น้องแชมป์นะครับจากค่ายสวนสยามเอาติดเกี่ยวน้องนิวยกขึ้นไปน้องแคท โอ้ติด ครับ มันสั่นกล้องมึงอย่าเหยียบได้ไหมเพื่อน
เออมึง
3-3ครับ เอาเสิร์ฟยอดป๋าเกียรติเปิดพี่หวันยกขึ้นไป โอ้โหครับป๋าเกียรติเตะหายครับถือว่าทำได้ดีนะสำหรับป๋าเกียรตินะครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่3-3ครับ ถือว่าสูสีกันนะครับ3-3มึงก็ไม่ต้องเหยียบดิ มึงไม่ต้องเหยียบได้ไหม มันสั่นเหมือนกันมึง แค่นั้นแหละ3-3ครับ เสิร์ฟมาครับป๋าเกียรติเปิดยกขึ้นไป โอ้โหครับ ถือว่าเตะดีมากนะสำหรับป๋าเกียรติครับ3-3ครับ พี่ตบเสิร์ฟไปพี่แว่นยังอยู่ยกขึ้นมาห่างนิดนึงแก้ไขติดเกี่ยวป๋าเกียรติโอ้โหไม่อยู่ครับลูกนี้ครับ ชิงเท่าไหร่ครับคู่นี้ชิงมัน20,000 บาทนะครับคู่นี้ชิงมัน20,000 บาทนะครับฝั่งละ 10,000นะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่3-3เปิด ยกขึ้นไป ป๋าเกียรติโอ้โหเปลี่ยนเสิร์ฟครับ3-3ครับ เสิร์ฟไป โอ้โหติดเกี่ยวป๋าเกียรติครับป๋าเกียรติตีหัวครับ พี่แว่นยังอยู่ยกขึ้นมาน้องเอสตีหัวเหมือนกันครับโอ้โหครับตะกร้อลงเยอะครับลูกนี้ครับ3-3ครับเสิร์ฟมา ตัวเปิด พี่หวานยกขึ้นไปเอ้าติด3-3โอ้เสิร์ฟไม่ข้ามครับตรงนี้ครับ อยากไปเบิ่งอยู่ครับแอดแต่ว่าเมีย ให้ไปนอนกับตะกร้อเลย หยอกหยอก <laughs> โอ้ครับ ขึ้นนำอีกแต้มหนึ่งนะครับ เป็น4-3แล้วนะครับ พอแล้วพอแล้ว 3-4เสิร์ฟโอ้ครับออกครับ โอ้ตะกร้อลงครับลูกนี้ครับ สกอร์อยู่ที่4-4ครับ เสิร์ฟไปโอ้ครับน้องนิวแตกครับลูกนี้ครับ พลิกขึ้นนำเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับค่ายเตาปูนนะครับ เป็น5-4ครับ5-4ครับ นิวเปิดหัวยกขึ้นไป เอ้าตีเกี่ยวพี่หวานครับพี่ตูบ โอ้ครับ พอแล้วนะพอแล้วพอแล้ว อ่ะ สกอร์อยู่ที่6-4ครับ เสิร์ฟไป โอ้ครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่4-6ป๋าเกียรติเปิดหัวพี่หวานยกขึ้นไป โอ้โหเตะดีมากครับสำหรับป๋าเกียรติครับ6-4ครับ เสิร์ฟตัดยอด น้องแคทเปิดพี่แว่นยกขึ้นไปห่างครับ โอ้โหครับ4-6พี่หวานยกขึ้นไป โอ้ครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่6-4นะครับค่ายเตาปูนขึ้นนำอยู่2แต้มครับ พี่หวานพี่ตูครับ เสิร์ฟไปน้องนิวเปิดเอ้า มีอาการนะครับสนามน้องนิวครับลูกนี้ครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เปิดเสียไปเองครับลูกนี้ครับ สกอร์อยู่ที่7-4ครับ เสิร์ฟยอดครับหน้าซ้ายเอ้าพี่แว่นยังอยู่ ยกขึ้นไป โอ้ ยังล็อกไว้อยู่นะ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่4-7ครับยกขึ้นไปป๋าเกียรติติดเกี่ยวพี่แว่นครับ ยกขึ้นไป โอ้ครับ7-4ครับแล้วก็เสียเมื่อกี้ครับ เสิร์ฟโป่งบายครับพี่แว่นเปิดหัวยกห่างครับ โอ้โหครับยังอยู่ครับโอ้ ครับป๋าเกียรติถือว่าทำได้ดีครับลูกนี้ครับ ทิ้งห่างเป็นอีก4แต้มนะครับเป็น8-4แล้วนะครับโอ้โหครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่8-4ครับ พี่โตบเสิร์ฟยอดครับพี่แว่นยังอยู่ยกขึ้นไป ต้องแคท เตะหาย สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับสวัสดีคนรับชม62ท่านด้วยนะครับฝากแชร์ให้ด้วยนะครับคู่ต่อไปเป็นคู่เอกในรายการนะครับ ค่ายระยองเดินสายปะทะค่าย CEO นะครับเสิร์ฟมาโอ้โหออกเยอะครับลูกนี้ครับ พี่แว่นเสิร์ฟออกไปเยอะครับนะครับกำลัง warm อยู่นะครับสำหรับคู่เอกในรายการนะครับเนี่ยครับ ค่ายระยองปะทะค่าย CEO นะครับเอ้ากลับเข้ามาสู่เกมครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่8-4ครับขึ้นนำอยู่4แต้มเอ้าน้องนิวเปิดหัว โอ้พี่แว่นยกไปไหนครับโอ้ ครับเนี่ยครับ ขึ้นนำอีกแต้มหนึ่งนะสำหรับค่ายเตาปูนนะครับเป็น9-4แล้วนะครับ คู่นี้เกม13แต้มไม่มีเดียวนะครับ ชิงเงินรางวัลที่ 20,000 บาทนะครับฝั่งละ 10,000 นะครับ สกอร์อยู่ที่9-4ครับ พี่ตูบเสิร์ฟไปโอ้ตะกร้อลงเยอะครับลูกนี้ครับ พี่แว่นไม่รับตะกร้อนะครับลูกนี้ครับ ทิ้งห่างเป็น6แต้มนะครับ สกอร์อยู่ที่10-4แล้วนะครับ ถือว่าสกอร์ขาดแล้ว พี่ตูบเสิร์ฟไปน้องนิวเปิดพี่แว่นโยกขึ้นมาโอ้ครับน้องแคทก็ยังถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับตัวทำนะครับ 4-10เสิร์ฟมาโอ้โหออกไปเยอะครับสำหรับพี่แว่นลูกนี้ครับเสิร์ฟออกไปเยอะครับ ถือว่าเสิร์ฟเสียไปเองนะสำหรับพี่แว่นครับเฮ้ย ตอนนี้สกอร์อยู่ที่4-10ยกขึ้นมาอีกป๋าเกียรติ โอ้โห10-4ครับขออีก3แต้มเกม พี่ตูบ น้องนิวเปิด พี่แว่นยกขึ้นมาน้องแคทเตะหายครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่4-10ป๋าเกียรติเปิดพี่โตพี่หวันยกขึ้นไปเอ้าโอ้โหครับ สกอร์อยู่ที่10-4ครับเสิร์ฟไปเปิดหัว ยกขึ้นมาน้องแคทโอ้โหครับเตะหายครับลูกนี้ครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่4-10เสิร์ฟมาพี่โตเปิดยกขึ้นไปยกไปไหนครับ โอ้ยังแก้ไขได้ดีพี่แว่น มีอาการนิดนึงครับโอ้น้องแคทประคองข้ามครับยังอยู่ยกขึ้นไป โอ้ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่10-4พี่ตุ๊บเสิร์ฟยอดโอ้น้องนิวยังอยู่ครับขอยกเองยกขึ้นไป โอ้พี่หวันยังอยู่ครับยกขึ้นไป โอ้ โห ทิ้งห่างเป็น7แต้มแล้วนะครับเป็น11-4นะครับ โอ้ถือว่าสกอร์ขาดนะครับ11-4ครับขออีก2แต้มเกมพี่ตูเสิร์ฟไปเสิร์ฟตัดย้อนหน้าซ้ายพี่แว่นยังอยู่มีการนิดนึงยกขึ้นไปน้องแคทแก้ไขโอ้โห ถือว่าทำนี่ดีนะสำหรับน้องแคทครับ ก็อยู่ที่4-11เสิร์ฟมาป๋าเกียรติเปิด พี่หวันยกขึ้นไปเอาติดเกี่ยวน้องนิวครับพี่แว่นยกขึ้นมาน้องแคท โอ้เตะออกครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่11-4เสิร์ฟไปโอ้โหทัดหัวเน็ตมาครับโอ้โหครับ ขึ้นแท่นเป็นครั้งแรกนะสำหรับค่ายเตาปูนนะครับ แต่ด้วยเกมครับ12-4ครับจะเกมเลยหรือเปล่าครับ เสิร์ฟไปเข้าช่องกลางพี่แว่นยังอยู่โยกขึ้นมาน้องแคทโอ้ยัง ถือว่าล็อกไม่ได้นะสำหรับน้องแคทครับลูกนี้ครับ4-12ครับป๋าเกียรติเปิดหัวพี่หวันยกขึ้นไปป๋าเกียรติ แต่ก็ออกครับลูกนี้ครับ มาแต้มหนึ่งแล้วสำหรับค่าย CEO ครับ เป็น5-12ครับ พี่แว่นเสิร์ฟยอดครับป๋าเกียรติเปิดมีอาการนิดนึงพี่แว่นยังอยู่ยกขึ้นไปน้องแคทเตะเอ้าพี่แว่นยังอยู่ครับ โอ้ โอ้พลาดโอกาส แต้มพลาดโอกาสเป็นแต้มนะสำหรับค่าย CEO ครับลูกนี้ครับ สกอร์อยู่ที่12-5เสิร์ฟโอ้โหไม่ข้ามมาลูกนี้ครับ สกอร์อยู่ที่5-2เสิร์ฟมาป๋าเกียรติเปิดพี่หวันยกขึ้นไปห่างนิดนึงประคองตีเกี่ยวน้องนิวโอ้ เอาไม่อยู่ครับลูกนี้ครับ ดูเดียวเกมครับ 12-5 พี่ตุ๊บเสิร์ฟไปพี่แว่นยังอยู่ยกขึ้นไปห่างเนี้ยครับ โอ้ประคองข้าม โอ้ตะกร้อเสียนะครับลูกนี้เป็น เหลี่ยมแรกข้ามนะครับป๋าเกียรตินะครับแลกข้ามกับน้องแคทนะครับ ชงล้นแปรได้ลูก2นะครับสำหรับตัวชงครับ 5-2เสิร์ฟมาพี่ตูเปิดมีการนิดนึงโอ้โหยกไปไหนครับเนี่ยครับ ตามขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งนะเป็น6-12แล้วนะครับ6-12ครับ พี่แว่นเสิร์ฟยอดครับป๋าเกียรติเปิดพี่หวันยกขึ้นไปยกห่าง ประคองข้ามพี่แว่นยังอยู่ครับ โอ้โห ตะกร้อเสียครับลูกนี้ครับยกล้นแปรลูก2นะครับ แต้มเดียวเกมครับ12-6เสิร์ฟไป โอ้พี่แว่นมีการครับโยกขึ้นไปน้องแคทประคองครับเอาติดเกี่ยวพี่หวันครับโยกขึ้นไปจะเกมหรือเปล่าครับโอ้เป็นตะกร้อเกมนะครับ เป็นค่ายเตาปูนนะครับชนะไป13-6นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเราจะถ่ายคู่ต่อไปนะเป็นคู่เอกในรายการนะครับ เป็นค่าย CEO นะครับ ปะทะค่ายเดินสายจากระยองนะครับ ปอ ทรัพย์เจริญนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ